เดี๋ยวจะโต้งไป อภิวาทนาสีลิ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจาย
ปจายโย
โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อา
อายุวันโนสุขังพลัง
สุขัง อันนี้เป็นเชือกมงคลเมื่อเช้าหลวงพี่ทำอยู่ในโบสถ์เลย
ท่านท่านจะสวมให้ให้พ่อเลยไหม
ต้องตะโตไอตานะช่วยยกให้นั่น
ท่าน อ่า
ช่วยยกช่วยยกคอขึ้นมา
พี่ อ่าพี่ต้อง
อันนี้พัด
ค่ะ
แบมือออก อุ้ย
โอ้โทษค่ะท่านค่ะ
ท่านก็ ต้องต้องต้องจับคนหนึ่งยกคอขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โต้งช่วย
เดี๋ยวเราสวมให้ก็ได้มั้ง
ให้ท่านสวมดีกว่าจะได้เป็นสิริมงคลด้วย
ได้
เป็นยังไงมั้ง ดีดีขึ้นใช่ไหมเออแล้วอันนั้นอะของพัดพัดก็ไปใส่ข้อมือพัด เพราะว่ามันทำทำคู่กันเพราะว่าเป็นลูกเป็นพ่อเนี่ย อันนี้หลวงพี่ทำ